เมื่อวานนี้ราคาทองคำปิดตลาดในแดนบวกนะคะ ปรับตัวสูงขึ้นประมาณ ห้าจุดห้า ดอลลาร์ต่อออนซ์ค่ะ ปัจจัยที่หนุนให้ทองคำมีการดีดตัวขึ้นจากระดับต่ำสุดในช่วงวันก่อนหน้าบริเวณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบเอ็ด นะคะ มาจากผลการประชุมธนาคารกลางยุโรปหรือว่า อี ซี บี ค่ะ โดยรวม อี ซี บี เขามีการคงอัตราดอกเบี้ย แล้วก็คงวงเงินการเข้าซื้อสินทรัพย์ตามมาตรการ พี อี พี พี เอาไว้ตามเดิมนะคะ แต่สิ่งที่น่าสนใจแล้วก็ทำให้ทองปรับตัวสูงขึ้น คือสัญญาณในการดำเนินนโยบายการเงินของ อี ซี บี ในอนาคตค่ะ อี ซี บี มีการระบุนะคะว่าเขาเตรียมที่จะปรับลดวงเงินการเข้าซื้อสินทรัพย์ตามมาตรการ พี อี พี พี ในไตรมาสที่จะถึงนี้นะคะ เป็นการปรับลดวงเงินให้น้อยกว่า สอง ไตรมาสก่อนหน้านี้นะคะ นอกจากนี้ค่ะ อี ซี บี ก็มีการปรับเพิ่มคาดการณ์เศรษฐกิจทั้งในแง่ของ จี ดี พี แล้วก็อัตราเงินเฟ้อในปีนี้ด้วยนะคะ ปัจจัยเหล่านี้เองเป็นปัจจัยหนุนยูโรให้มีการแข็งค่า แล้วก็หนุนทองคำให้มีการขึ้นมาทดสอบบริเวณ หนึ่งพันแปดร้อย เหรียญเมื่อวานนี้นะคะ แต่โดยรวมค่ะการปรับตัวขึ้นของทองก็มีปัจจัยที่เข้ามากดดันบ้างนะคะ อย่างเมื่อวานนี้ทุ่มครึ่งมีการเปิดเผยตัวเลขจำนวนผู้ขอรับสวัสดิการการว่างงานรายสัปดาห์ของสหรัฐที่ปรากฏว่านะคะชาวอเมริกันเนี่ยมีจำนวนผู้ขอรับสวัสดิการการว่างงานแค่ประมาณ สามแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน รายเท่านั้นค่ะ ถือว่าเป็นจำนวนที่น้อยกว่าที่ตลาดคาดการเอาไว้ก็สะท้อนให้เห็นชัดเจนค่ะว่าตลาดแรงงานในสหรัฐก็ยังมีการฟื้นตัวขึ้นต่อเนื่อง เพราะฉะนั้นทองคำค่ะก็เลยมีการอ่อนตัวลงมาจาก หนึ่งพันแปดร้อย เหรียญนะคะ ลงมาทำระดับต่ำสุดบริเวณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบสี่ ยู เอส ดอลลาร์ ounce แต่สังเกตได้ว่าทองคำเองค่ะ เริ่มสร้างฐานนะคะ มีการยกโลขึ้นจากวันก่อนหน้า มาพร้อมกับสัญญาณทางเทคนิคที่เขาเรียกว่า อาร์ เอส ไอ Bullish Divergence นะคะ ก็คือเป็นความขัดแย้งระหว่างราคากับ Oscillator อย่าง อาร์ เอส ไอ ค่ะ บ่งชี้ว่าทองคำมีโอกาสปรับตัวสูงขึ้นนะคะ ซึ่งถ้าใครได้เข้าซื้อไปแล้วนะคะ ในช่วงวันถึงสองวันก่อนหน้านะคะ วันนี้ถือว่าเป็นโอกาสดีที่ทุกคนจะหาเป้าในการขายทำกำไรระยะสั้นออกไปก่อนค่ะ เบื้องต้นวันนี้ประเมินว่าถ้าทองคำยังสามารถรักษาระดับเหนือแนวรับในโซนประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบเอ็ด ได้นะคะ เชื่อได้ว่าทองคำจะพยายามดีดตัวขึ้นกรอบ ดีดตัวขึ้นทดสอบกรอบด้านบนค่ะ ซึ่งประเมินแนวต้านแรกนะคะ อยู่บริเวณ หนึ่งพันแปดร้อยสอง ยู เอส ดอลลาร์ ounce ค่ะ หรือระดับราคาราวๆ สองหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยห้าสิบ บาทต่อบาททองคำ ถ้าหากว่าไม่ผ่านนะคะ ใครที่ถือสถานะจำนวนมากนะคะ อาจจะทยอยแบ่งขายทำกำไรระยะสั้นออกไปก่อนค่ะ จนกว่าทองคำจะดีดทะลุผ่านบริเวณ หนึ่งพันแปดร้อยสอง ถึง หนึ่งพันแปดร้อยสี่ ได้ แนะนำว่าถือต่อค่ะ เพราะว่าทองคำจะมีโอกาสดีดตัวขึ้นต่อยืดขยายไปถึงเป้าบริเวณ หนึ่งพันแปดร้อยสิบหก ยู เอส ดอลลาร์ ounce ค่ะ หาจังหวะที่ทองคำเขาดีดตัววันนี้ในการขายทำกำไรออกไปก่อนเพื่อเล่นรอบสั้นๆนะคะ เนื่องจากทองคำเองยังมีปัจจัยที่อาจจะส่งผลกระทบได้ในช่วงคืนนี้ รวมถึงอาจจะเกิดความผันผวนได้ในช่วงการประชุมเฟดวันที่ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง กันยายนนี้นะคะ โดยรวมค่ะอยากให้จับตาวันนี้นะคะ ทุ่มครึ่งจะมีการเปิดเผยดัชนีราคาผู้ผลิตหรือตัว พี พี ไอ นะคะ ถ้าหากว่าตัวเลข พี พี ไอ ออกมาดีเกินคาด ระวังว่าดอลลาร์สหรัฐจะแข็งค่าขึ้นแล้วก็กดดันทองคำค่ะ กลับกันค่ะ ถ้าหากว่าตัวเลข พี พี ไอ คืนนี้ออกมาแย่เกินคาดนะคะ เชื่อได้ว่าดอลลาร์สหรัฐจะอ่อนค่าต่อ แล้วก็หนุนให้ทองคำมีการดีดตัวขึ้นทดสอบกรอบด้านบนได้ค่ะ นอกจากนี้ค่ะ สัปดาห์หน้านะคะ เอ่อ ก่อนถึงจะ ก่อนจะถึงการประชุมเฟดในช่วงวันที่ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง เนี่ย สัปดาห์หน้ามีตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐหลายๆตัวที่น่าจับตามองค่ะ ไม่ว่าจะเป็นดัชนีราคาผู้บริโภคนะคะ ไม่ว่าจะเป็น เอ่อ ดัชนีภาคการผลิตนะคะ ในหลายๆ sector ค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยยังมีความผันผวนรออยู่ แนะนำนักลงทุนลงทุนระยะสั้นตามกรอบของราคาค่ะ